ฟักทองมานี่ฟักทองมานี่ Sit Wait เข้ากรง เก่งมาก Wait ฟักทองมานี่ Sit Sit อืมปิดคอเลย Wait
เดี๋ยวหนูเธอออกนอกโลกเลย
เข้ากรง เก่งมากลูก Wait ฟักทองมานี่ Sit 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 Wait เข้ากรง เก่งมากลูก ฟักทองมานี่ Sit Wait Wait เข้ากรง เก่งมากลูก ฟักทองมานี่ฟักทองมานี่ Sit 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 Wait Sit อืม <laughs> ไม่เดินสั่งทีมานี่นะฟักทองมา Sit Wait เข้ากรง เก่งมาก ฟักทองมานี่ ฟักทองมานี่ Sit Wait เข้ากรง เก่งมากลูก Wait ฟักทอง ฟักทองมานี่ Sit Wait เข้ากรงเข้ากรง เก่งมากลูก เก่งที่สุดเลย ฟักทองมานี่ ฟักทองมานี่ Sit เข้ากรง เข้ากรง เก่งมากลูก ฟักทอง ฟักทองมานี่ Sit เข้ากรงเข้ากรง เข้ากรง เข้ากรง เก่งมากลูก ตอนนี้ เซต เซต อืมเซต เข้ากรงเข้ากรง เข้ากรง เก่งมาก